หมูกรอบ หมูกรอบครับ หมูกรอบครับ กรอบทำไมชอบนอนทับขาตัวเองข้างหนึ่งอ่ะ หึ <laughs> ไหนลองบอกมาสิไหนลองบอกพ่อสิว่าทำไมหนูชอบนอนทับขาตัวเองข้างหนึ่ง ไอ้อ้วนไปไหนเนี่ย นวลโอเลี้ยงไปไหนลูก หึ แล้วโอเลี้ยงหายไปไหนเนี่ยไม่ใช่ขึ้นไปดาดฟ้าอีกแล้วอ่ะ ไปดูสิ ตามหาโอเลี้ยงสิโอเลี้ยงไปไหนเนี่ย ตั้งแต่เช้าพ่อยังไม่เห็นโอเลี้ยงเลยเนี่ย แล้วเล่นด้วยกันไม่รู้ได้ไงอ่ะ หมูกรอบไปดูสิโอดูโอเลี้ยงไปไหนอ่ะ เอ้าไม่รู้ ไม่มีใครรู้เลยว่าโอเลี้ยงไปไหน เดี๋ยวมันก็ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเขาอีก ไอ้อ้วนโอเลี้ยง บนดาดฟ้าก็ไม่มี โอเลี้ยง ผมก็ไปตามหาน้องสิ น้องหายไปไหนเนี่ย ไอ้อ้วนหายไปไหนเนี่ยปกติไม่เคยหายเนี่ย เล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ ไอ้อ้วนไม่เห็นเลยเนี่ย ไอ้อ้วนหายไปไหนเนี่ย ไอ้อ้วนหายไปไหนเนี่ย มีอะไรในกล่องมั้งเนี่ย เอากระดาษมาไว้ในกล่อง ไอ้อ้วนหาย